สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันมี อะไรมาฝาก FC นะคะ ตาดีได้ตาลายเสียนะคะ รับชมรับฟังด้วยวิจารณญาณนะคะ ขอโทษนะคะ บางครั้งเสียงเพลงของน้องอาจจะขัดขัดมั่งนะคะ ขอโทษเนี่ยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้ลืมไม่ได้ก็ช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดี14,000 คนครับ สวัสดีครับพี่น้อง สดๆจากศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับผม แฟนคลับ FC 14,000 คนรับพรจากแม่ฮันนี่ครับ
ขอเพียงได้ ในวง จบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาล มาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ยังดีใจ บ่ยืนงงพอหัวหน้าวงหรือพ่อวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาหมอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างใจล้าง
ไปก็เด้อ ยกสลากเขาเลขให้เพิ่นนะสามตัวบนสองตัวล่าง
พ่อคือสิเมตตาเด็กน้อยตา ดำ
เมื่อตัวดีมีตัวดีฝากพี่ฝากน้อง พี่น้องตาดีได้ตาไล่เสียเด้อ
ครับพี่น้องรับโชค
เอาอาศัยผู้ดวงอาศัยผู้ดวงกำลังขึ้น
แรกนะครับเด้อ เอาสาม
เลขหยังบอกแห้งๆเลขหยัง
เลขหนึ่งครับ
เลขหนึ่งเลขหนึ่งแห้ง
เอามาจับไว้
เลขหนึ่งครับ
แห้งเขาจะได้ส่ง
เอาตัวที่สองนะครับเด้อบัดนี้เด้อเลขวันที่16
หมายเลขแรกครับ หมายเลขหนึ่งพี่น้อง
อุ๋งอิ๋งนะครับเด้อ
จากมืออุ๋งอิ๋งครับ
สูงแน่ค่ะยกสูงแน่เพิ่นเห็นนะ
หมายเลขแรกหมายเลขหนึ่งครับ
เสียงดวงเสียงไทยกันเนาะ โชค
หมายเลขหนึ่งยืนหนึ่งครับ
แล้วก็
หมายเลขสอง
เพื่อเขาออกไว้ไว้แจ้ง
หมายเลขแปดครับพี่น้อง
หมายเลข2 8
ไอ้ผู้
ครับผมลูกที่สองครับ ลูกที่สามครับ หมายเลขศูนย์ครับ180ครับพี่น้องสามตัวนะพี่น้องนะ
นะครับมาเนี่ยจะเป็นสองตัวล่างนะครับเด้อ เอาคนก่อนเอา
สามตัวนะครับ180พี่น้อง180นะครับสามตัวเด้อสองตัวล่างครับ
เลขศูนย์นะครับ
สองตัวล่างหมายเลขห้าครับพี่น้อง
เลขห้า
ครับ 54ครับ
ครับ
เอารับโศกรับลาบน้ำกันพี่น้อง
เพิ่นไฮโซครับน้ำหนอง
ครับผม
เอาขอไม้หน่อยค่ะขอไม้
180กับ54เด้อพี่น้องเด้อเฮงๆปังๆทุกผู้ทุกคนครับ อุ๋งอิงไฮโซ
เวทีบ่มีสันเลย
สีหนา แม่หน่อย คือที่สบายใจ
ยิ้มนะล่ะอุ้งอิงยิ้มนะลูก
ลูกมาแก่แล้วครับ ลูกบนไว้ลูกมาแก่แล้วครับเบิ่งสีหน้าแม่ก็ เที่สบายใจแล้วเนาะ
จ้าสบายใจแล้วจ้า
ต่างจากเมื่อวานเมื่อคืนเว้ากันอยู่สีหน้ายังมองมากเลย